สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอดโอจากอาตัวนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องมวยนะครับ ที่จะพูดถึงศึก ONE Fight Night นะครับ ครั้งที่ สามสิบหก นะครับ มีคู่มวยคู่หนึ่งนะครับ ที่ลุ้นกันมาสักพักแล้วครับ ว่าจะเป็นคู่นี้หรือเปล่า แล้วก็ได้ออกมาจริงๆว่าเป็นคู่นี้นะครับ นั่นก็คือคู่ระหว่างเจ้าเสือใหญ่นะครับ กับพบกับอาคีฟนะครับ มวยคู่นี้นะครับไม่ใช่แค่การปะทะระหว่างสองนักสู้นะครับ แต่คือการเป็นการชิงพื้นที่ใน ranking มวยไทยนะครับ รุ่นฟลายเวทนะครับ ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์อันดับ ห้า ของเจ้าเสือใหญ่นะครับ ที่กำลังร้อนแรงกับอาคีฟผู้ไม่เคยแพ้ใครในเวที ONE นะครับ ผมขอพูดถึงเจ้าเสือใหญ่ของเราก่อนนะครับ ชื่อจริงชื่อปิยชาตินะครับ เกิดปี สองพันหนึ่ง นะครับ ในกรุงเทพนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ฟอร์มของเขาเรียกว่าร้อนแรงมากๆเลยนะครับ เมื่อเดือนมกราคมชนะน็อกยอดเหล็กเพชรนะครับ พ่อคนเหล็กนะครับ ในศึก ONE Friday Fight เก้าสิบห้า ที่ลุมพินีนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ชนะ ที เค โอ เดนิสพูลิสนะครับ พ่อใหญ่ของเราในศึก ONE Friday Fight หนึ่งร้อย นะครับ และเดือนมิถุนายนนะครับ เอาชนะนักรบแฟร์เทคนะครับ เจ้าของ ranking อันดับ ห้า นะครับ แล้วก็ได้กิน ranking อันดับ ห้า นี้ไปนะครับ ในเวลาเพียง ห้าสิบสอง วินาทีนะครับ การันตีด้วยโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งจุดหก ล้านบาทนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงอันดับ ห้า ranking รุ่นฟลายเวทในตอนนี้นะครับ ส่วนอาคีฟกูรูซาดานะครับ นักชกวัย ยี่สิบ ปีจากอาเซอร์ไบจานนะครับ ที่พกสถิติไร้พ่ายในเวที ONE นะครับ เขาเริ่มจากคาราเต้ก่อนครับ แล้วปรับสไตล์มวยมาเป็นทั้งคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยนะครับ ในเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เขาชนะน็อกพุ่งหลวงบ้านแลมบ้าในศึก ONE Friday Fight เก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งทำให้เขาได้สัญญา ONE นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์ชอนคิมาโคนะครับ ในศึก ONE Friday Night สามสิบเอ็ด นะครับ รักษาสถิติไร้พ่ายไว้ได้ถึงไฟท์ที่ สี่ ใน ONE นะครับ สรุปแล้วนะครับ อาคีฟคือมวยดาวรุ่งที่น่าสนใจไม่แพ้เจ้าเสือใหญ่เลยนะครับ แมตช์ระหว่างเจ้าเสือใหญ่และอาคีฟจะเป็นการปะทะกันระหว่างสองดาวรุ่งที่พร้อมจุดประกายวงการมวยไทยใน ONE Championship นะครับ เจ้าเสือใหญ่จะพยายามรักษา ranking อันดับ ห้า เอาไว้ และก้าวต่อไปเพื่อล่าแชมป์นะครับ ส่วนอาคีฟตั้งใจจะขึ้น ranking แทนที่ด้วยฟอร์มที่ไร้พ่ายนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าระหว่างสองคนนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ และผลการชกจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ มองว่าน่าจะไปทางเจ้าเสือใหญ่สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผลวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมนี้นะครับ จะออกมาแบบไหนนะครับ เวลา แปดโมงเช้านะครับ ในศึก ONE Fight Night สามสิบหก นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปจากเรานะครับ รบกวนนะครับ กดติดตามเราด้วยนะครับ เราจะนำสาระเรื่องมวยและกีฬาต่างๆมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ และเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจดีๆในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดโอ๊ตจาก AfterWork ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ